คลิปนี้สิพามาเบิงนาบ่นี่ สำหรับคนที่บ่มีเวลามาเบิงไฮ่เบิงนาหน้านี้มันหน้าฝนคันฝนตกแฮงแล้วน้ำมันไหลหวดคันแท่นานี่คันแท่นาสิขาด ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่บ่มีเวลา เข้าแต่ไฮ่มัน นากับเฮ็ดไว้พอได้กินนะครับ ปีนี้เฮ็ด 6 ไร่ บัดนี้คันคันแท่นามันขาดแล้วมันยากเด้ ต้องมาปั้นคันแท่อีก วิธีการของคนขี้คร้านนี่ ผมใส่ของงอ ใส่ท่อ PVC แล้วใส่ของงอ ผมต้องการให้ระดับน้ำส่ำนี่ ผมก็จะหันของงอลงส่ำนี่แหละ อันนี้ฝนเพิ่งจะหยุดตกไปนะครับ น้ำมันก็สิไหลมา มันก็สิลงไปเองอัตโนมัติเลย ฮอดระดับที่เฮาตั้งไว้นั่นแหละ คันเฮาอยากได้ระดับน้ำสูงขึ้นไปอีก นี่ หันของงอขึ้น พอแต่น้ำมาฮอดซื่อนี่ปุ๊บ มันก็สิไหลลงไปเองอัตโนมัติ เฮาสิได้ระดับน้ำส่ำนี้ คันอยากได้หลายกว่านี้ล่ะ บ่ยาก ตัดท่อมาอีกนี่ นี่ มันปรับระดับได้หมดเลยนี่ นี่ เฮาอยากได้ระดับส่ำใดนี่ เฮาหันเอาเลยนี่ ระดับส่ำนี้กัน มันก็ไหลออก เห็นบ่ อยากได้สูงๆ บ่ นี่ มันพอน้ำมันอยู่ขึ้นมาฮอดนี่ แล้วปุ๊บมันก็จะไหลไปเองอัตโนมัติ ผมเอาส่ำนี้พอ วิธีการนี้ คนส่วนใหญ่เขาก็เฮ็ดกัน แต่ว่าคนส่วนน้อย คนที่บ่รู้จัก เขาก็บ่รู้จักอีหลี ผมก็เลยมาเฮ็ดคลิปบอกคนกลุ่มหน่อยๆ นั่นแหละครับ ที่บ่รู้จักอะ วิธีนี้เป็นวิธีการที่ดีครับ ใช้ได้ผลอีหลี นี่ครับหน้าผม อ้อม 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 อ้อมไป อ้อมไปพุ้น อ้อมไปพุ้น อ้อมไป อ้อม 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 แล้วก็มีป่ายูคาคั่นไว้ แล้วก็อ้อมป่ายูคาไปพุ้น อันนี้ก็ป่ายางนาผม อันนี้ได้กินเห็ดแล้วเด้ครับ แต่ว่ามันมีแต่เห็ดปวก เห็ดอันละโงกเอาเชื้อมาใส่แล้วพันได้เป็นเห็ด ได้กินแต่เห็ดปวก นี่ครับ ประมาณนี้หน้าผม